สวัสดีครับผม BSK นะครับอยู่กับ TDX กันแล้วนะ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูวิธีการผ่านด่านระดับImpossible นะครับผมเป็นโหมด Expert นะ ก็ขอบคุณสูตรจากช่องนี้ด้วยนะครับผม โดยจะใช้ Tower แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ จะเป็น ตัวแรกก็จะเป็นเจ้า Ice Breaker นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น Ghost นะครับผม โดยด่านก็จะเป็นด่านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะเออนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เลยพอดีนะครับ เป็นด่าน Blade Plate อะไรสักอย่างนะ อ่านไม่ค่อยถูกนะครับ โอเค ไม่พูดมากกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะ นี่ด่านนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนทำตามผมได้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ โอเค ตอนนี้รอเวลาก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเลือกโหมด Expert ไปเลยนะ แล้วก็เราก็speed up ไปนะครับ เริ่มมานะครับให้ทุกคนวาง Ghost ตรงนี้นะครับผมมุมนี้นะ นี่ครับ เห็นไอ้สีดำๆนี่ไหมครับผมวางประมาณตรงนี้เลยนะ2ขีดนี่นะครับ โอเค แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก่อนนะครับผมรอเงินแล้วก็รออัพ Ghost ได้ขั้นด้านล่าง2ขั้นนะครับ ขั้นด้านบนไม่ต้องไปยุ่งมันนะ อัพไปขั้นด้านล่าง2ขั้นนะครับ ตอนนี้นะ โอเค รอเงินก่อน ไอ้พวกนี้หลุดไปไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยให้มันหลุดไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค อัพขั้นด้านล่างไปนะครับ300โอเค ยิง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  skip ได้ skip เลยนะครับผมเพราะว่าเล่นแบบรวดเร็วนะครับ ถ้าบางทีมัน skip ไม่ได้ก็ไม่ต้องไป skip มันนะครับผม เดี๋ยวเราอัพขั้น 925 นะครับ ยิงไปยิงไป ยิงไปครับ โอเค ขาดนิดหน่อย อัพไปเลย จากนี้นะครับให้ทุกคน skip แล้วก็วางเจ้า Ice Breaker ตรงนี้นะครับ Skip แล้วก็วางตรงนี้นะครับผม Ice Breaker นะ วางไปนะครับ แล้วก็Ice Breaker ตัวนี้นะครับให้อัพถึงขั้นที่ 4 เลยนะครับผมไม่ต้องวางตัวอื่นเลยนะ อัพ Ice Breaker ตัวนี้ได้ขั้นที่ 4 เลยนะครับ โอเค skip เลยนะครับ skip รัวๆเลยนะแรกๆนะ ปั๊บปั๊บปั๊บskip เรียบร้อยอัพไป อัพถึงขั้น 5,200 นะครับ เพราะว่าจะได้เอาไว้ แช่แข็งเจ้าบอลตัวใหญ่นะ โอเค ตอนนี้เราก็ รอเงินสักครู่เอา ขาดเงินนิดหน่อย อัพไป โอเค ปั๊บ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 บางทีก็เหมือนจะหลุดแต่ว่าก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ายังไงก็ไหวอยู่แล้วนะ โอเค ตอนนี้ขาดเงินนิดหน่อยจะอัพขั้น1,900ได้แล้ว เราอัพขั้น1,900ไปนะครับ โอเค แล้วก็รออัพขั้น 5,200 นะครับผม จะได้แช่แข็งบอสตัวใหญ่ๆได้นะครับ ไม่เชิงเป็นบอสนะแต่เป็นมอนที่ตัวใหญ่นะครับผม ถ้าเราไม่อัพมันก็จะแช่แข็งไม่ได้นะครับเห็นไหมทุกคนโคตรง่ายนะครับ ถ้าทำได้ดีๆก็ง่ายมากนะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนมี Ice Breaker ไหมนะครับ ถ้ามีก็ฟาร์มสบายๆนะครับผมใช้แค่2ตัวก็พอนะ โอเค ฟันไปฟันไปฟันไป skip ได้ skip ไปเลยนะครับ บางทีถ้าแบบรู้สึกเหมือนจะ skip ไม่ได้ก็ไม่ต้องไป skip มันนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บขาดเงินนิดหน่อยเร็วเข้า เนี่ยใน wave นะ wave นี้นะครับเราต้องอัพนะ มีเงินแล้วอัพไปเลยนะครับ เพราะมันจะมีเจ้าอัศวินออกมานะทุกคนเห็นไหมนี่ไง ถ้าเราไม่อัพมันก็จะเดินเข้าบ้านเราไปเลยนะครับ แล้วก็มาอัพ Ghost นะครับผม อัพ Ghost จนถึงขั้น 12,000 เลยนะครับ คืออัพถึงขั้นด้านบน 4 ขั้นนะครับผม 4 ขั้นเลยนะ ให้ได้ขั้นโดรนนะครับ เพราะจะได้เอาไว้เห็นตัวล่องหนนะ โอเค ตอนนี้ก็สบายนะครับ skip ไป ปั๊บปั๊บมีเงินแล้วอัพไป นี่ตอนนี้มันก็ล่องหนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพไปได้ขั้นโดรนนะครับผม เพราะว่าโดรนจะทำให้ตัวล่องหนนั้นไม่ล่องหนนะครับหรือก็คือหายล่องหนนั่นเองนะ จะได้ให้ Ice Breaker ตีได้นะครับ เพราะว่า Ice Breaker มองไม่เห็นตัวล่องหนนั่นเองนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ตีไปตีไปตีไปโอเคสบายนะครับตอนนี้ เล่นแบบชิวๆนะครับผมไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรนะเราก็แบบสบายๆนะครับทำตามผมได้ก็ได้สูตรฟาร์มเงินที่ดีเลยนะครับผม ตาหนึ่งได้ประมาณ 2,400 2,500 เลยนะครับได้โคตรเยอะเลยนะ โอเคตอนนี้เราเงินเราจะครบแล้วนะครับ โอเคเรามี 12,000 แล้วแล้วก็กด skill ไปเลยนะครับผมอัพเสร็จกด skill เลยนะแล้วก็มาวาง Ice Breaker เพิ่มตรงนี้1ตัวนะครับตัวนี้อัพแค่3ขั้นก็พอนะครับผม3ขั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอเงินก่อน อัพไปเลย นี่ คือถ้า ไม่มีโดรนคือไอ้พวกนี้มันจะล่องหนนะครับแล้วมันจะเข้าบ้านเราแตกไปเลยนะ โอเคตอนนี้ก็สบายๆนะครับ โอเคอัพไป3ขั้นแล้วก็เก็บเงินได้ 30,000นะครับผมมาอัพเจ้า Ice Breaker ขั้น 30,000นะครับ เก็บเงินยาวๆเลยนะไม่ต้องกลัวจะหลุดนะครับผมเพราะถ้าเรามาถึงนี่ได้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะครับคอยกด skill ไว้เจ้าโดรนนี้ไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีตัวล่องหนออกมาเรื่อยๆนะถ้าเราไม่กดมันก็จะเข้าบ้านเราแตกสลายไปเลยนะครับ <laughs> ค่อยๆกดเข้าไปแบบ เรื่อยๆนะครับผม wave นี้น่ากลัวนะครับเราต้องรีบกดโดรนนะเพราะว่ามันจะมีตัวออกมานะครับนี่มาแล้ว โอเคสบายแล้ว นี่ไงเห็นทุกคนไอ้ตัวเสกมอนนี่ไหมเมื่อกี้มันจะเสกแล้วนะครับถ้าเราไม่มีโดรนคือมันจะเสกมอนแล้วเราก็จะแพ้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราเงิน 30,000 อย่างเดียวนะครับผม ขาดเงินนิดหน่อยโอเคเรามีเงิน 30,000 แล้วอัพไปเลยนะครับให้ทุกคนวาง skill G ไว้ตรงนี้1อันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว wave ด้านหน้านะครับมันจะมีเจ้าซอมบี้ตัวสีฟ้านะครับวิ่งเร็วมานะเพราะว่าไอ้พวกนี้จะกันไม่ทันนะครับมันจะมาชนในน้ำแข็งอันนี้แทนนะกด skill H ไว้ด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปให้มาอัพเจ้า Ice Breaker อีกตัวหนึ่งให้ตันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะมันจะนี่ไอ้ตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเราแช่แข็งมันไม่ทันมันจะวิ่งเข้าบ้านเราไปเลยนะครับเราก็เลยต้องมีน้ำแข็งกันไว้สักหนึ่งอันนะ โอเคเดี๋ยวลองเงินอัพ Ice Breaker ตัวที่2นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บตอนนี้ก็ชิวๆนะครับผมกด skill ไป มันจะหลุดไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเราอัพไปเลยนะวางน้ำแข็งไปด้วยนะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เรามาวาง Ice Breaker มุมนี้1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอลดกราฟิกหน่อยนะเพราะมันมีไอ ออร่าน้ำแข็งออกมาเยอะเกินไปมองไม่เห็นนะครับ เอาไปตันเลยนะครับตัวนี้นะ โอเคเราวางน้ำแข็งเพิ่มไปนะครับ ว้าวโอเควางไปวางไปวางไป ตอนนี้ก็สบายนะครับผมเอาไปตันเลย ปั๊บปั๊บ วางโดรนไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีโดรนมันจะมีตัวล่องหนเยอะนะโอเคเราวางอัพ skill ไปหน่อยโอเคอัพไปนะครับขั้นตันค่อยๆวางน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องรีบนะเล่นชิวๆนะครับวางน้ำแข็งวางน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็มาวาง ghost นะครับ อัพขั้นด้านบน4ด้านล่าง2เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วางโดรนไปเลย โอเคแล้วก็มาวาง Ice Breaker เพิ่มนะครับวางหลายๆตัวเลยนะ โอเคประมาณที่ wave ที่35เราก็ต้องวาง ghost เพิ่มอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็วางแค่ ตัวน้ำแข็งไปนะครับวางกันไปวางกันไป โอเคอัพไปแล้วก็กด skill หน่อยนะ โอเคตอนนี้ก็สบายนะครับ ในอัพวาง Ice Breaker ให้ครอบคลุมตรงนี้เลยนะ โอเคแล้วก็วางน้ำแข็งไปด้วยนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมประมาณวางตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อมีตัวหลุดออกไปนะ วางไป ตอนนี้โดนหมด ใส่โดนเพิ่มหน่อยครับโอเคอัพไปแล้วก็วางไปนะครับ วางใช้ skill ด้วยก็ได้นะครับผมค่อยๆกด skill ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะแช่แข็งให้นะครับโอเคเราอัพวางไปเพิ่มนะครับผมตอนนี้มีทั้งหมด6ตัวแล้วนะ วางเป็น10กว่าตัวเลยนะครับถ้าตอนจบเกมนะโอเคเราอัพไปเพราะว่าจะถึง wave ที่30แล้วนะครับ เราวางไปวางไปวางไปเพราะเดี๋ยวบอสมานะครับจะไม่ไหวเอา โอเคบอสใกล้มาแล้วนะเราวาง skill รอเลยนะครับแล้วก็วาง Ice Breaker เพิ่ม แล้วก็วางน้ำแข็งไปนะครับ Ice Breaker วางไปโอเค ตอนนี้ก็น่าจะสบายนะครับดูนะทุกคนมันแข็งหมดเลยนะเราวาง skill ไปด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะโดนไอ้ช่วงแช่แข็งตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่ถ้าเป็นโหมดธรรมดานี่มันคือแบบมันเดินชนบ้านเราแตกไปแล้วนะครับป่านนี้นะแต่ว่าเรามีตัวน้ำแข็งไงเราก็เลยไม่โดนนะครับโคตรโหดนะตอนนี้มี Ice Breaker กี่ตัวแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวนะครับ วางน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะค่อยๆวางนะครับค่อยๆวาง ผมเคยเห็นเขาวางแบบรวดเดียวได้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าทำยังไงนะผมยังทำไม่ได้นะครับวาง Ice Breaker เพิ่มไป วางกด skill น้ำแข็งหน่อยโอเค วางน้ำแข็งไปนะครับเอาไว้กันตัวหลุดนะ พยายามวางให้มันเป็นก้อนๆเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้ามีบอสออกมามันจะได้ชนก้อนเดียวแล้วก็แข็งไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มชิลแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเงินมาวาง เจ้า Ghost เพิ่มสัก 5-6 ตัวก็แล้วกันนะครับแต่ว่าขอวาง Ice Breaker เพิ่มให้ครบตรงนี้ก็แล้วกันนะ วางน้ำแข็งวางโดนไป วาง ปั๊บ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  โอเค วาง Ice Breaker เพิ่มนะครับ แล้วก็เราก็มาวางเจ้า Ghost นะครับผมอันนี้อัพตันไปเลยนะครับประมาณ 5-6 ตัวนะ เมื่อกี้ลืมอัพขั้นด้านล่าง วางโดรนไปด้วยนะครับโดรนนี่อย่าลืมเลยนะเพราะว่าถ้าเราวางไม่วางโดรนมันจะแพ้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมวางโดรนด้วยนะทุกคนผมลืมบอกนะเห็นไหมทุกคนเห็นเลือดที่ผมเพิ่มมานี่ไหมครับก็คือผมแพ้นะครับเมื่อกี้นะ คือโดรนมันต้องวางเรื่อยๆนะครับถ้ามีตัวหลุดออกมาคือ Ice Breaker มันจะตีไม่ได้นะครับเพราะมันมองตัวล่องหนไม่ได้นะเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ผมแพ้เลยไม่เป็นไรคนเราแก้มือกันได้นะครับ โอเคตอนนี้เราวาง Ghost ไปเพิ่มสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะจะได้วางโดรนนะ โอเควางน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับ skip ไปเพราะเราน่าจะไหวนะ ว่าวางน้ำแข็งไปหน่อยโอ้ออกมาเยอะมากนะครับตอนนี้แช่แข็งยับเลย wave ที่35แล้วนะครับ แช่แข็งไปแช่แข็งไป วางโดรนหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีโดรนมันจะยำเอานะ วางไปวางไปพวกนี้อัพตันไปเลยก็ได้เนี่ย วางไปนะครับ โดรนโดรน โอเค ตอนนี้ก็ขยันวาง Ice Breaker ไอ้เจ้า skill ของมันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้แข่งเจ้าบอสตัวสุดท้ายนะ นี่ก็ชิวๆนะครับ วางไปวางไปวางไป นี่โอเค ปั๊บวางไว้ด้านหลังด้วยนิดหน่อยก็ได้นะครับ ตอนนี้วาง Ice Breaker เพิ่มไปหน่อยเพราะเรามีเงินตั้ง200,000เลยนะผมเพิ่งเห็น ไม่เป็นไรเรา ชิวๆนะครับ วางไปวางไป แล้วก็อีกสักตัวนะครับตรงนี้ จะได้ช่วยกันแข่งนะครับ โอเคโอเคโอเค ประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับโอ้ยลืมวางโดรนเห็นไหมเกือบแล้ว นี่ถ้าเราไม่วางโดรนนี่เราตายได้นะครับ เหมือนผมเมื่อกี้ไงผมตายเลยนะครับผม ถ้าเลือดเพิ่มก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าผมตายเมื่อกี้นะ โอเคเราวาง น้ำแข็งไปเยอะๆนะ กด skill ด้วยนะครับอย่าให้มันมาถึงน้ำแข็งตรงนี้ได้นะเพราะว่าน้ำแข็งตรงนี้เราไว้มีไว้เพื่อบอสนะครับ ไม่ได้มีไว้เพื่อมอนพวกนี้นะ โอเคเรา วางไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคแช่แข็งแช่แข็งหน่อยเพื่อน แช่แข็งแช่แข็งโอเควางโดรนไปครับวางโดรนวางโดรนวางโดรน ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้มันเริ่มชนอย่าให้มันชนน้ำแข็งพวกเรานะครับชนได้แต่ว่าอย่าชนเยอะนะเพราะเดี๋ยวบอสมันจะแช่แข็งไม่ได้นะถ้าเราแช่แข็งบอสไม่ได้คือเราจบแล้วนะครับ ต้องให้มันแข็งในทีเดียวเท่านั้นนะครับผมถึงจะไหวนะนี่มันเริ่มชนน้ำแข็งผมแล้ว โอเคน่าจะไม่เป็นไรนะครับเพราะน้ำแข็งเราก็เยอะพอตัวอยู่ โอเควาง Ice Breaker เพิ่มไปหน่อย โอเคอัพมา สักตัวนะ โอเคตรงนี้ไม่ต้องไป skip มันนะครับทุกคนลดเวลาหน่อยนะปรับให้ speed up มันหยุดนะครับแล้วก็มาวางน้ำแข็งเยอะๆเลย สแปมไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็บอสก็จะออกมานะครับ แล้วก็มันจะโดนน้ำแข็งปั๊บนี่ครับผมนี่คือมันแข็งแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะครับให้ทุกคนวางโดรนไว้ด้วยนะครับผมตอนสุดท้ายมันจะมีเจ้ามอนพวกล่องหนออกมานะครับถ้าไม่วางก็จะน่ากลัวนะกด skill ไปครับกด skill ทุกอย่างไปเลยนะ นี่ก็แค่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่นี้ก็ชนะได้แล้วนะ แล้วก็ วางน้ำแข็งไปเพิ่มนะครับจะได้กันให้เจ้า ตัวนี้หน่อยนะ วางไปวางไปวางไป วางไปวางไป วางน้ำแข็งวางน้ำแข็งนะครับ วาง ghost เพิ่มให้มันยิงเจ้าไอ้พวกนี้ไปนะ โอเค เหมือนมันจะเกือบเข้าฐานนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะเพราะว่าถ้าเราแข่งมาได้ในทีเดียวก็ชนะแน่นอนนะครับนี่เรียบร้อย โอเคตอนนี้เหลือมอนอีกนิดหน่อยนะครับ วางโดรนไปช่วยกันยิงเพื่อนช่วยกันยิง ช่วยกันตีสิไม่ช่วยกันยิง <laughs> โอเคมอนเหลือแต่มอนนะครับตอนนี้ก็ชิวๆเรียบร้อยนะครับดูทุกคนใช้เวลาโคตรเร็วนะครับผมเรา skip รัวๆได้เลยนะ ถ้าชั่วโมงหนึ่งนี้ถ้าเราเล่นนี่เราได้หมื่นกว่าเลยนะครับเหมือนตาหนึ่งประมาณ10 นาทีนะครับผม1 ชั่วโมงก็ได้ประมาณแบบ12,000 13,000ไหมอะประมาณนั้นนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมไปล็อบบี้กันดีกว่านะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับผมพอดีผมลงคลิปช้าไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีเวลาว่างนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ